สินค้าของแบรนด์นพเก้าทุกตัวดามีสต็อก นะคะดามีสำหรับคนพร้อมนะใครก็ตามอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะจะเป็นน้ำหอมน้ำหอมเนี่ยคุณคะ ช่วยคนได้เยอะแล้วนะ ใครที่เป็นสายมูใช้ได้ใครที่ไม่มูก็ใช้ได้ค่ะ หอมอย่างน้อยมันก็ทำให้คุณคลายเครียดได้อะผ่อนคลายเป็น aromatherapy aromatherapy เครียดๆใช่ไหมทำงานเครียดๆใช่ไหมเออเครียดอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทาน้ำหอม ใช้น้ำหอม อย่างน้อยคุณผ่อนคลายขึ้นเพราะมันเป็นกลิ่นบำบัดเนี้ยค่ะเป็นลูกกลิ้งเป็นลูกกลิ้งเดี๋ยวกลิ้งให้ดูนะคะลงทุนกับน้ำหอมปุ๊บก็สามารถมาเรียนซูมได้เหมือนกันนะใครสนใจน้ำหอมนะทุกคนและใครที่บอกว่าตอนนี้ <laughs> พึ่งตัวเองอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องพึ่งเทพเทวดาแล้วล่ะกูจะไปบนที่ไหนดีวะ <laughs> จะไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนดีตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะเจ้าคะเนี่ยโอ้ยหลายคนบอกว่าเทพีแห่งความโชคดีช่วยอีฉันหน่อยเถอะนะคะมาเดี๋ยวบอกเคล็ดลับใครอยากโชคดีมีโชคหรือว่าบางทีแบบว่าหืม เต็มที่แล้วอ่ะชีวิตนี้ไม่ไหวแล้วลองกันไหมทุกคนท้ากันไหมมา นี่คือน้ำหอม <laughs> ใช้เองหมดไปแล้วหนึ่งขวดซากุระขวดเล็กชอบมากนี่คือน้ำหอมสามกลิ่นไม่ดูตื่นเต้นจังวะ สามกลิ่น นะสามกลิ่นนี้นะคะ ดูดานะดูดีๆทุกคน มีกลิ่นอะไรกลิ่นกุหลาบนะคะกลิ่นซากุระ แล้วก็กลิ่นบัวหลวงสามกลิ่นนี้ค่ะแต่ละกลิ่นเป็นยังไง ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ เป็นสายผู้หญิงมั่นใจลุกคนทำงานมีความมั่นมีความเก่งมีความแบบปราดเปรียวหรือคุณไม่มีต่างๆเหล่านี้เลยคุณอยากเป็นคนมั่นใจขึ้นแนะนำกลิ่นโรสค่ะจะเป็นกลิ่นแบบดอกกุหลาบหอมมากเหมือนคุณยืนงงอยู่ในดงกุหลาบเหมือนคุณงงงงกงกงอยู่ในดงกุหลาบดงกุหลาบไม่ใช่ดงกุหลาบบ้านๆนะไม่ใช่กุหลาบดอกเล็กนะกุหลาบดอกใหญ่อะค่ะกุหลาบต่างประเทศอะค่ะคุณเคยได้กลิ่นดอกกุหลาบต่างประเทศไหมนี่หัวน้ำหอมส่งตรงมาจากต่างประเทศนะคะแล้วคุณไปดูนะหัวเชื้อน้ำหอมอะค่ะ เนี่ยใช่ค่ะกลิ่นนี้สำหรับสาวมั่นเพราะหอมมากหอมทนหอมแบบเข้ากับฟีโรโมนในร่างกายกลิ่นของคุณจะเป็นแบบเดินผ่านผู้ชายนี่แบบยิ่งเดินผ่านผู้หญิงหอมจังอะเขาแทบอยากจะถามหอมมากไม่รู้จะพูดยังไงกลิ่นกุหลาบขายดีมากสำหรับสาวที่แบบบุคลิกมั่นใจเป็นผู้บริหารหรือว่าไม่ใช่ก็เหอะหรือคนที่ไม่มั่นใจในชีวิตเลยแล้วอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเอาน้ำหอมนี้ไปป้ายตัวเองค่ะบ่อยๆ คุณจะกลายเป็นลุคมั่นใจขึ้นมาเลยอันนี้กล้า confirm เพราะดีจริงหอมจริงระดับด็อกเตอร์ใช้นะ เจ้าของโครงการใช้นะหอมอะ่ะแล้วก็มีคอมเมนต์มาด้วยบอกว่าขึ้นรถต้องใช้ทันทีหอมทั้งรถใช่ค่ะแม่แล้วเขาคอมเมนต์มาด้วยเขาบอกว่ากลิ่นเหมือนแบรนด์แบรนด์ดังๆอะน้ำหอมแบบ เกรดพันอะหลักพัน up อะเหมือนเหมือนไม่ว่าหอมโค ตรแพงหอมทนโอ้ยหอม นี่กลิ่นแรกผ่านไปกลิ่นที่สองกลิ่นนี้เหมาะมากสำหรับสาวที่แบบว่ามีความกลางๆลุคของความเป็นผู้ใหญ่ลุคของความละมุนลุคของความอ่อนโยนไปแล้วแบบอยากให้คนอยู่ใกล้มีความสุขคนอยู่ใกล้ผ่อนคลายใครอยู่ใกล้ก็รักคุณใครอยู่ใกล้ก็หลงคุณใครอยู่ใกล้ๆจะรู้สึกผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ทำไมดูอบอุ่นน่าซุกจุกุแลจังเลยแต่อันนี้กลิ่นนี้จริงๆนะมันเหมือนคนแบบเฟรชชี่อาบน้ำมาใหม่ๆมันคือเหมือนกับคนที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเที่ยงแล้วอ่ะคุณยังดู fresh คุณยังดูสดชื่นคุณยังดูแบบ โอ้ยหอมอ่ะมันมันเหมือนคนอาบน้ำใหม่อยู่ตลอดเวลาคุณเข้าใจไหมสวัสดีค่ะเจหลีกลิ่นเนี้ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะและเป็นกลิ่นที่แบบว่าพอเข้ารวมกับเหงื่อหรือมีกลิ่นของเหงื่อเราเกิดขึ้นมาด้วยอ่ะมันจะเป็นกลิ่นพิเศษของคุณเองใช้กลิ่นนี้เหมือนกันแต่กลิ่นจะมีความต่างกันนิดนึงคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่ามันจะงงงกงกงกันกลิ่นใครกลิ่นมันเลยจ้ากลิ่นนี้ค่ะกลิ้งเป็นลูกกลิ้งดาชอบกลิ่นนี้ ใช้คนเดียวหมดไปขวดหนึ่งแล้วนะคะชอบเนี่ยสมมุติคุณบอกว่ากลิ่นครูพี่พรคุณลองมาใช้ดูดิกลิ่นที่ครูพี่พรใช้ประจำแต่พอคุณมาใช้อ่ะมีความคล้ายนะแต่ไม่เหมือนเป๊ะกลิ่นจะ fresh สดชื่นมาก ใครสายมูท่องขนาดนี้นะคะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออย่าเพิ่งขำอย่าตลกดานะแล้วเขาทำแบบนี้เนี่ยคนขายที่ไม่ได้ขายที่ได้มาแล้วนะคนที่จากแบบร้านค้าเงียบปิดแมงวันวิ่งผ่านยังได้ยินเสียงอ่ะโอ้เปิดร้านแป๊บเดียวเนี่ยของแทบหมดร้านนะอืมไม่เชื่อต้องลองค่ะนะคะอย่าเพิ่งเชื่อดาทันทีขวดนี้คุณต้องพิสูจน์ซากุระหอมเอาแต้มหมอนหมดไปหนึ่งขวดเลยโน้พี่นาฏเนาะเวลาเรานอนแล้วกลิ่นกลิ่นกลิ่นมันเข้าจมูกอะค่ะก็บอกแล้วว่ามันกลิ่นมันเป็นอโรมากลิ่นมันเป็นกลิ่นบำบัดกลิ่นมันแบบมันจะทำให้แบบคนยิ่งคนที่นอนไม่ค่อยหลับเนาะคนแก่ๆหรือว่าไม่ต้องแก่ก็ใช้ได้นะจ๊ะคือนอนหลับยากชอบสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนหรืออะไรนอกจากกินชาแล้วแนะนำให้แต้มที่หมอนแต้มที่หมอนหรือแต้มที่ปกเสื้อคุณก็ได้ให้กลิ่นมันขึ้นดุยดุยดุยเวลาคุณนอนนะคะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ขายง่ายขายดีเป็นลุคกลางกลางมันก็ได้มันนามันโหนกก็เอาอยู่ลุคแบบว่ามีความขรึมขรึมมีความเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นแบบมีความเป็นธรรมชาติ fresh fresh ก็ไปได้มีความสุขุมนุ่มลึกก็ได้กลิ่นนี้ตอบโจทย์ใช้แล้วมันจะเป็นตามบุคลิกคุณเลย เลิศสแมนแตนมาถึงกลิ่นนี้ Amazing Jingle Bell กลิ่นที่สามก่อนที่ดาจะจรลีจรลาไปเรียกว่ากลิ่นบัวหลวงกลิ่นบัวหลวงกลิ่นนี้ละค่ะกลิ่นที่ใครก็ตามที่ตอนนี้ตามหาอะไรก็ได้มาช่วยลูกลูกนกลูกกาลูกช้างด้วยเถอะ อยากได้ที่พึ่งทางใจอยากได้ อะไรบางอย่างที่เสริมความมั่นใจให้กับตัวเราเวลาคุณไปไหว้พระเวลาคุณไปทำบุญเวลาที่คุณสวดมนต์อันเนี้ยได้กับทุกชาติศาสนานะคะแต่อยากเน้นไปที่เรื่องของพลังงานไม่ได้บอกว่าสำหรับคนพุทธเท่านั้นที่ไปสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระคนที่นับถือศาสนาอื่นใช้ได้หมดใช้ได้หมดเพราะกลิ่นมันคือกลิ่นที่แบบ up level ขึ้นนะคะมันคือกลิ่นที่สร้างความศรัทธาสร้างความแต่บางคนชอบกลิ่นนี้เอาไปทาตัวก็ได้นะเพราะมันจะกลิ่นกลิ่นจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนจะอธิบายนะกลิ่นจะเป็นกลิ่นอ่อนๆของบัวหลวงคือได้กลิ่นปั๊บคุณนึกถึงกลิ่นบัวค่ะเวลาคุณไปคุณเคยนั่งเรือไปแบบอยู่ในดงดอกบัวไหมหรือว่าคุณไหว้พระหรือคุณอะไรมันจะได้กลิ่นอ่อนๆกลิ่นดอกบัวกลิ่นจะอ่อนนะกลิ่นจะไม่แรงกลิ่นจะอ่อนๆกลิ่นบัวหลวงอะบัวหลวงกลิ่นอ่อนๆปุ๊บและที่สำคัญมันจะมีกลิ่นที่สองโชยตามมาตามมาแบบเหมือนวิ่งตามกันมาเลยค่ะกลิ่นบัวตามมาน้องมะลิวิ่งตามพี่บัวไปไหนมะลิไปด้วยพี่บัวไปไหนมะลิไปด้วยมีความแบบว่างุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนัวนัวกันอยู่ระหว่างน้องมะลิกับน้องบัวถ้าคุณใช้กลิ่นนี้นะ มะลิบัวมะลิบัวเนี่ยที่สำคัญจะมีเนี่ยกลิ่นธูปกลิ่นเทียนคุณอย่าฟังแล้วดูน่ากลัวนะกลิ่นของความเป็นธูปเทียนคือมันมีกลิ่นหนึ่งที่มันดุยแบบว่าโชยๆมาเหมือนกับว่าอะไรอะหอมจัง หอมเย็นๆหอมมีความรู้สึกแบบสบายใจจังสร้างความเชื่อมั่นสร้างความศรัทธา เฮ้ยแล้วเวลาเราไปไหว้พระคนที่จิตไม่ค่อยนิ่งคนที่จิตไม่ค่อยนิ่งเหมือนกับว่าวอกแวกวอกแวกวอกแวกเวลาจะไปขอพรโอ้ตุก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  ขออะไรดีวะพอกลิ่นนี้เข้าจมูกปั๊บมาเลยความมีมารยาทงามนั่งพับเพียบจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อกลิ่นบัวหลวงดุยขึ้นมากลิ่นมะลิดุยขึ้นมาน้องทูบนั่งพับเพียบอยู่ใกล้ๆมันจะบล็อกเราทันทีเลยมันจะทำให้เราเนี่ยพุ่งโฟกัสมาที่กลิ่นสำหรับคนวอกแวกนะวันนี้แหละฉันจะไปขอพรเทพเทวดา หรืออะไรก็ตามแต่นะหรือจะไปสวดมนต์ในโบสถ์หรืออะไรนึกถึงพระผู้เป็นเจ้าหรืออะไรก็ตามแต่ปุ๊บจิตวอกแวกปุ๊บเปิดฝาค่ะเปิดฝาน้ำหอมป้าบกลิ่นขึ้นมาชุบมาพุ่งโฟกัสทันทีที่กลิ่นผ่อนคลาย step แรกที่คุณจะได้คือความหอมผ่อนคลายพอผ่อนคลายปุ๊บจิตนิ่งจิตนิ่งปุ๊บรวบรวมค่ะวิธีการใช้ค่ะเปิดฝาขึ้นมาค่ะดิฉันไปใช้แล้วนะคะตอนนี้ฉันไปทำบุญนะคะสายบุญใช้แล้วคลึงค่ะตรงฝ่ามือค่ะคลึงค่ะคลึงใช้แทนธูปแทนเทียนได้เลยยุคนี้เขาไม่ใช้ธูปเทียนกันแล้วนะคะในหลายๆที่โดยเฉพาะบางวัดเขามีติดไว้เลยนะคะไม่จุดธูปไม่จุดเทียนนะเพราะว่าเอ่อเรื่องของความปลอดภัยด้านแบบฟืนไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะใช้สิ่งนี้เป็นสื่อครูบาอาจารย์ก็บอกแล้วนะทำไมเราถึงต้องใช้ธูปใช้เทียนเพราะคนส่วนใหญ่จิตไม่นิ่งเวลาขอพรเวลาจะทำอะไรก็ตามแต่จิตไม่นิ่งจิตวอกแวกเหมือนลิงไงก็เลยจะต้องมีการบล็อกไว้ด้วยสื่อที่มันเป็นรูปลักษณ์เช่นธูปหรือเทียนเพื่อที่เราจะบอกว่าเรากำลังจะสื่อกับเทพเทวดานะคุณต้องจิตต้องนิ่งนะต้องพุ่งมาอยู่ตรงนี้แล้วก็กลิ่นธูปขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันคือเขาเรียกอะไรนะมันคือตัวแทนอะที่สื่อสัญลักษณ์อะค่ะให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้อ เรากำลังจะขอพรแต่เนี่ยค่ะน้ำหอมกลิ่นบัวหลวงที่ดาวบอกว่าคุณควรจะมีเพราะอะไรเพราะคุณจะสามารถที่จะพกไปได้ทุกที่แล้วสื่อเนี่ยถ้าแค่ทาที่ฝ่ามือแบบเนี้ยค่ะทาเสร็จเนาะทาเสร็จทำแบบนี้พี่หมวยหวัดดีค่ะอยู่ที่มือเราเนาะอยู่ที่มือคลึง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 ปั๊บมือคืออะไรคะตัวแทนของความนอบน้อมตัวแทนของความนอบน้อม อ่อนน้อมก็เรากำลังจะกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราให้การเคารพบูชานับถือประนมมือประกบขึ้นมาปั๊บอยู่ตรงระหว่างตรงนี้กลิ่นขึ้นเข้าจมูกมากลิ่นมาค่ะ กลิ่นมาปุ๊บจิตเรานิ่งแล้วค่ะเริ่มค่ะอธิษฐานจิตค่ะจิตต้องนิ่งค่ะกลิ่นจะเป็นตัวตัวบล็อกให้เราหยุดนิ่งชั่วขณะหนึ่งเพราะกลิ่นแล้วกลิ่นนี้ให้เรามีความเชื่อว่ากลิ่นนี้จะสื่อไปยังเทพเทวดาที่เราพูดถึงที่เรากล่าวถึงท่านนึกภาพท่านให้กลิ่นไปถึงท่านนึกภาพท่านว่าท่านได้กลิ่นของสิ่งนี้เรานอบน้อมเราบูชาด้วยจิตนะแล้วอธิษฐานค่ะอธิษฐานค่ะเห็นไหมถ้าเกิดว่าพอจะไปพรมน้ำหอมให้กับพระให้กับองค์พระพุทธรูปหรือสิ่งที่คุณให้การเคารพนับถือก็เหวี่ยงไปอย่างนี้ค่ะน้ำจะกระเด็นไปปุ๊บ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 พรมสินค้าเราค่ะนะคะ สินค้าเรามีครูบาอาจารย์นะคะโดยเฉพาะสองตัวนี้เห็นไหมคะเนี่ยน้ำหอมติดตรงนี้เลยขอให้สินค้าสองตัวนี้ค่ะส่งต่อไปยังผู้คนให้ได้มากที่สุด ให้คนที่มีปัญหาสุขภาพให้คนมีปัญหาเรื่องการงานการเงินให้เขาได้มาเจอไลฟ์นี้ให้เขาได้มาเจอสินค้านี้ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนลูกได้มีชีวิตที่ดีขึ้น